สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาอ่านวรรณคดีลำนำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกันนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ลุย เด็กหญิงสายรุ้ง เดินไปโรงเรียน เธอเป็นเด็กน่ารัก ใบหน้ารูปไข่ ดวงตากลมโต ขนตายาวงอน จมูกเล็กปากบาง จิ้มลิ้มผมสีแดง จิ้มลิ้มสีแดง ผมของเธอสั้นเล็กยาวสีน้ำตาลรวบและผูกโบขาวอย่างสวยงาม ทุกคนชมว่าเธอเป็นเด็กดีมีมารยาทเรียบร้อยพูดจาไพเราะ เด็กหญิงสายรุ้งมาโรงเรียนแต่เช้า แต่ทุกวันแต่วันนี้มีบางอย่างผิดปกติ ไปเธอรู้สึกว่ากำลังมีใครเดินตามและจ้องมองเธออยู่ ถ้าทุกคนว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์ติดกดติดตาม กด ซับสไครบ์ และกดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย